รู้ของเรานะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราแนะนำก่อนค่ะว่ามีชื่อว่าอะไรกันบ้างค่ะ
Okay, first of all, I would like to introduce our superstar to you, starting from
เดี๋ยวเรามาต้อนรับน้องลิซ่าค่ะ วันนี้มากับแบมแบม
ลิซ่ากับแบมแบมสองซุปตาดาราน่ารักของเราคุณขาเป็นธรรมเนียม
ทักทายเทรนเนอร์สักนิดหนึ่งค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ大家好 xin chào Namaste
ว่าโสจับมือจับมือ
ใช่แล้วค่ะเทรนเนอร์
โอ้ยชุดนี้ ไม่เคยเห็นเลยคุณ
อุ้ยคุณขาก็แค่ลูกบอลเขาไม่ใช่ค่ะลีลาการเล่นมายากลค่ะ
นี่สวยไปไหม โอเค请看魔术表演一二三
The boy disappear in here
แบบหายวับไปเลยนะ
ใช่แล้วปุดใช่เลย
คุณเชื่อรอใช่
โดย
ชุดนี้ยังไงต่อดีคุณ
ลีลาการว่ายน้ำเร็วค่ะ
มา
Come on fast swimming
ว้าวคนควายแอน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 แอ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
นแอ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 น
ไม่ใช่ค่ะคุณ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่คนละเวอร์ชัน
ขอยืมเพลงนิดนึงแล้วกันนะมาต่อด้วยชุดนี้จะเป็นลีลาแบบน่ารักน่ารักสบายสบายกิ๊บเก๋เก๋ไก๋สไลเดอร์
ไปเลยค่ะช่วงนี้กับลีลาของซุปเปอร์โมเดล
Okay, they are supermodel. Let's see new wolf style.
เอาละค่ะน้องลงมาออกตัวไปแล้วน้องสาวช่วยกันปรบมือดังๆตามจังหวะเสียงเพลงค่ะทุกโรงเรียนเลยเอาปรบมือดังๆขอให้หัวดีเรียนเก่งจริงทุกวิชา วงเล็บอ่านหนังสือด้วยนะจ๊ะเยี่ยมมากสุดยอดพูดถึงการเป็นซูเปอร์โมเดลนะคะต้องมีการโพสท่าโชว์สักนิดหนึ่งมีตัวอย่างไหมคะเดี๋ยวไม่ใช่แล้วค่ะ
ยังไงคะ
นี่คุณจะไปเล่นอันนี้ใช่ไหมคะโยคะใช่ไหม
โยคะได้เดี๋ยวให้โลมาโพสท่าดีกว่าคุณ
เอ จัดไปเลยดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหนก็เซ็กซี่ขนาดไหนค่ะ โอเค stand by one two three pose up show shall we give them a big big hand
เสียงปรบมือดังๆมา
ขอบคุณค่ะ thank you
ขอบคุณค่ะ
ชุดต่อไป
ยังไงดีคะ
ออกกำลังกายด้วยห่วงฮูลาฮูปกันหน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งหมุนเอวนะ
ใช่แล้ว
Okay, go to the next. Let me show you how to play hula hoop, spinning and dancing.
Let's see.
สุดยอดจ้า
สุดยอดมากให้ถึงจังหวะหุ่นล่าเฉียด
对
พันปังเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยจ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้เสียงกรี๊ดแล้วเป็นกำลังใจชุดนี้ต่อเลย
ลีลาการเล่นลูกบีสบอลบนไฟป่านั่นเองค่ะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไอ้คุณติงชิ
They are balancing beach ball on their Very nice. Hello. Calm down.
ไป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 ไหนไปไหนกันมาพร้อมแล้วค่ะ
Everyone, please give a big hand. เสียงปรบมือดังๆค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียงเพลงตื่นเต้นมากคุณขา
ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ดูลีลาแบบพื้นน้ำไปแล้ว
จ้ะ
ชุดนี้ สูงสู
โอ้ ย
งโอ้สูง
คุณขาอย่าสูงมากแค่นี้โอเคแล้วสูงเกินไปแล้วเนี่ย
ไม่สูงมากใช่ไหม ขออีกมา
Okay, everyone, let's take a look. Dolphin kick the ball.
ว้าว很好海豚跳高球
เฮินฟ้าง
เก่งมากเลยสุดยอด
สุดยอดเลยทีเดียวนะคะ
มากๆเลยนะจ๊ะ
บอกให้
ทำไมคะคุณขาแล้วชุดต่อไปไม่มีอะไรแล้วมั้งคะ
โอ้ยมีค่ะคุณแหม
เทรนเนอร์ เฮ้ยตะโกนมาเลยซ้อมมาตั้งนานขอโชว์แบบแสดงความรัก
จริงหรือเปล่าทำอะไรดี
ด้านนี้ไหมแม่ใหญ่อ
จริงเหรอ
แม่ใหญ่อบอกก่อนเลยก่อนเลย
ได้เลย โอเค
รอเลยรอเลย
โอเค they will exchange the love train by kissing. One, two, three, up and kiss.
เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ
เอา
อ้าว เห็นไหมล่ะ
อายเขาไหมเนี่ย
ยังไงคะ
ยังไม่พร้อม Oh my god.
อ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึง等一下等一下ด้านนี้หอมโชว์หน่อยหนึ่งสองสามชิงหวนซี่เนี่ยซื่อ
โอ้ยนี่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 ดูไว้ดูไว้นี่ดูไว้นะจ๊ะ
คัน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 
รอบนี้ไม่พลาด
再来一次
对
มั่นใจมั่นใจ
โอเค one, two, three, up and kiss.
มั่นใจเลยว่าไม่หอม ยังไงคะ
ยังไงล่ะคุณ
ฮะอ๋อ等一下เอาอกเอาใจนิดนึงเด็กๆจ๋าไม่มีปัญหานวดหน่อย
โอเค โอเค take care Thai massage
อาจจะง่วงอาจจะง่วง
แน่นอนคุณขาโชว์รอบบ่ายหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะ
กินปลาเยอะง่วงแล้วง่วงง่วงหลับไปเลยหลับไปเลยไม่ได้
อ๋อไม่หลับไม่หลับ
再来一次 one more time
โอเคตามตาดูที่ค่ะหนึ่งสองสาม up and kiss.
สา มสอง ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยว พอก่อน
ใจเย็น calm down
ตอนนี้หัวเราะเพื่อนหรือสำลักน้ำ
ส่งหัวเราะเพื่อน
หัวเราะเพื่อนยังไงไม่ใหญ่เอาคะ เบื่อเทรนเนอร์แล้ว บ่มักเทรนเนอร์ <laughs> 他不喜欢今年子了。
他喜欢。
请问小姐很漂亮在那边，
哇，不信啊。
你不信你问问了。
OK，新小姐要不要？ Would you like to get something to go? Yes，แน่
喜欢喜欢
小姐，
啊，先生，
可以可以。
可以啊，先生很帅很帅啊。
哇哇，
โอ้ ตัดภาพไปชมทางด้านนู้นดีกว่าคุณคะ
ไปค่ะจะได้กับสมาร์ทเทล
เย้
เสียงปรบมือมาค่ะ น้องๆจ๋าเสียงปรบมือดังๆตามจังหวัดเสียงเพล ง ในธรรมชาติจะเป็นการเตือนภัยนั่นเองนะคะ โลมาจัดเป็นสัตว์ลูกเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจที่ปอดเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนหลวงเล็กค่ะ
เสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว มาหนึ่งคนด้านนี้ลูกคนสวย
มาค่ะลูกค่ะ มาแยกมาหาพี่คนหนึ่ง มา
อ่ะด้านในหนึ่งท่านลูก ตอนนี้หนึ่งคนลูกคนสวยอ่ะมา เข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ
โอเค ยืนชิดขอบบอร์ดได้เลย
ก้มเลยลูกก้มนิดหนึ่ง
โอเค พร้อม one two three up and kiss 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 จุ๊บจุ๊บเอ๊บ
กอดได้ลูกกอดได้
นี่จับได้ด้วยนี่คะผิวหนังลื่นนั่นเอง เพราะว่าไม่มีเกล็ดเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่อยๆเดินนะลูกนะ
น่ารักไหมน่ารักไหมคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
เสียงปรบมือน้องสองท่านด้วยค่ะ ถือเป็นตัวแทนของท่านน้องทุกคนเองนะคะ
ถูกต้อง Okay, go to the next. Let's see. แค่ว้าวโชว์
ว้าวโชว์ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเท้าแล้วก็ครีบหางเองค่ะ
แข็งแรงมากแข็งแรงแบบมีซิกแพคกันด้วย
แน่นอนค่ะ they are body strength
อันนี้ลูกกลมๆแบบนี้เอามาทำอะไรคะคุณขา
เอามากินว่ายไม่ใช่ค่ะของนักเตะแข้งทอ
มาเนาะ มาเลยรับลูกบอลเลย
ง Oh my god
จะกระโดดไปตีแล้วไม่สักครู่
ยังไม่หมดค่ะเหลืออีกสองลูกให้โยนเลี้ยงเกิดเฉียว
โอเคเด็กๆยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมารับลูกบอลให้ได้แล้วรับได้
เย้
จะ
แล้วค่ะขอเป็นเกียรติอีกรอบหนึ่ง
กันเนอะ ครับผม
One more time ใจไหลเชื่อน้องๆเตรียมรับ ใส่ก้อยใส่ก้อย
เนอะ
นะถือว่าทำได้ดีมาก very excellent
เอ๊ะ อันนี้อุปกรณ์อะไรไม่เคยเห็นเลย
เป็นห่วงพิเศษค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวให้นางละมาของเราช่วยเวลาการกระโดดรอดห่วงกระโดดจากใต้น้ำขึ้นมาเหนือน้ำค่ะ
อ๋อ请看海豚跳香香
โอเค everyone let's take a look dolphin you jump to the rope หนึ่งสองสาม
One more time อิชินิซั
อีกรอบหนึ่งรอบนี้ทำได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า
น เป็นไงคุณ
สุดยอดมาก
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากเทรนเนอร์เชิญเลยค่ะ
เรียกว่าแต่ละ action ฝึกฝนฝึกซ้อมได้ยากมากเลยทีเดียวนะคะ และขอเสียงปรบมือกับพี่เทรนเนอร์ของเราอีกครั้งนึงค่ะ
ขอบคุณเทรนเนอร์หนุ่มรูปงามของเราด้วยนะคะต่อด้วยชุดนี้เป็นลีลาภาพแบบน่ารักน่ารัก
ไปค่ะลีลาของระบำใต้น้ำเองค่ะ ไฮทงเที่ยวปลาเร็ว
จ่อยไม้ห่าวเหรอ
Water Ballet Show
Yes activity swimming ได้หมดเลยนะ เป็นแบบบัลเล่ได้นะคะ ระบำใต้น้ำ
ใช่แล้ว
เป็นจับคู่มหาสนุกได้ มีหลายแบบ มีหลายแบบ เรียกได้หมดเลย เพราะว่าน่ารักมาก
It's a bit flat.
นี่ด้านนี้ก็ตามใหญ่เลย นี่
ตามเลยคุณเพราะว่าชุดนี้เราไปแบบเป็นทีม
อ๋อ มีแบบเป็นทีมด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
โชว์ความเป็นหนึ่งเดียว Unity Team สวยไหมคะน้อง สวยงามแบบนี้เสียงปรบมือดังๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะโชว์ความเป็นหนึ่งเดียวความสมัครสมานสามัคคีนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพน่ารักน่ารักผ่านพ้นไปแล้ว ช่วงนี้ขอดูสเต็ปของน้องโลมาคุณมีไหมคะวันนี้คุณสุขา
มีแน่นอนค่ะโชว์ลีลาการ Dance on the floor นะคะ